สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอา โดยหัวข้อในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การ hack ช่องทีวี กับชายปริศนาที่สวมหน้ากาก Max Headroom ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิป ผมอยากขอให้คุณผู้ชมกดไลค์กับคลิปนี้ เนื่องจากมันมีความสำคัญกับช่องเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1987 เวลา 3 ทุ่ม ขณะที่ผู้ชมชาวอเมริกันทางบ้านกำลังรับชมรายการทีวีตามปกติ ผ่านทางช่อง WGN TV ซึ่งกำลังรายงานสดเกี่ยวกับข่าวกีฬา ผ่านรายการ The Night O'Clock News จู่ๆ ภาพจากสถานีก็ถูกตัดสัญญาณ กลายเป็นหน้าจอสีดำ ช่วงอึดใจเดียวก็มีสัญญาณภาพกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หากแต่คราวนี้มันไม่ใช่การรายงานข่าวสดอีกต่อไป มันปรากฏเป็นภาพชายคนหนึ่งที่สวมหน้ากาก Max Headroom ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ในรายการ The Max Headroom Show ของช่องหมายเลข 4 ซึ่งช่อง WGN TV นั้นเป็นช่องหมายเลข 9 ทำให้ตอนแรกทุกคนต่างก็พากันคิดว่ามันน่าจะเกิดจากข้อผิดพลาดทางเทคนิค แต่ทันใดนั้นเอง ชายที่สวมหน้ากาก Max Headroom ก็ได้แสดงท่าทีและพูดจาอย่างแปลกประหลาด จนผู้ชมทางบ้านเริ่มที่จะแน่ใจว่านี่มันไม่ใช่เหตุขัดข้องอย่างที่คิดไว้ในตอนแรก ผ่านไปเป็นเวลา 28 วินาที ภาพตัดกลับมายังผู้สื่อข่าวสองคน ที่มีสีหน้าดูตกใจเป็นอย่างมาก เขาทั้งคู่ตัดสินใจบอกกับผู้ชมไปตรงๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวทั้งสองก็ได้พยายามรายงานข่าวต่อไปตามปกติ ทิ้งปริศนาให้คนทั้งบ้านต่างพากันงุนงง ว่าชายที่สวมหน้ากาก Max Headroom นั้นคือใคร และเขาโผล่มาในช่อง WGN TV ได้อย่างไร ซึ่งอีก 2 ชั่วโมงต่อมาในเวลา 5 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่น ขณะที่สถานี WTTW PBS กำลังออกอากาศละครเรื่อง Doctor Who ผ่านทางช่อง 11 ภาพของชายสวมหน้ากาก Max Headroom ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้กินระยะเวลายาวนานกว่า 90 วินาที เขาพูดจาวกไปวนมา ฟังดูแล้วจับใจความได้ยากว่าต้องการที่จะสื่อสารอะไร บวกกับมีท่าทีเพี้ยนๆ ยียวนกวนประสาทเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ได้มีการเรียบเรียงเมสเสจจากคำพูดบางคำพูด จนสามารถที่จะสรุปได้ว่า เขาพยายามล้อเลียนช่อง WGN ที่ hack ขึ้นสัญญาณไปก่อนหน้า และล้อเลียนบริษัทโค้กด้วยการพูดสโลแกน จากนั้นก็โยนเป๊ปซี่ซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งใส่หน้าจอของคนดู ซึ่งหลังจากการ hack สัญญาณครั้งนี้จบลง ชายปริศนาที่สวมหน้ากาก Max Headroom ก็หายไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำแบบนี้ทำไม จุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ ผ่านมาจนเช้าวันรุ่งขึ้น หน้าที่นี้ก็ได้ตกเป็นของ FBI พวกเขาพยายามสืบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อหาความจริง แต่เบาะแสกับเทคโนโลยีในยุคนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตามจับตัวคนร้ายได้ FBI สันนิษฐานว่าผู้โจรกรรมสัญญาณนั้นยิงสัญญาณที่แรงกว่าจากสถานีต้นทาง คาดว่ายิงมาจากอาคารที่อยู่ไม่ไกลจากสถานีเท่าไหร่นัก หรือไม่ก็เข้าไปแทรกสัญญาณโดยตรงผ่านทางสถานีภาคพื้นดิน แต่หลังจากที่พวกเขาจัดทีมตรวจสอบกันอย่างสุดความสามารถ กลับไม่พบร่องรอยหรือหลักฐานใดๆเลยแม้แต่นิดเดียว ขณะเดียวกันที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้กล่าวไว้ว่า การจะทำเช่นนี้ได้จำเป็นต้องใช้สัญญาณที่มีความเข้มข้นสูงมากกว่าสถานีของทั้งสอง ซึ่งในตัวส่งสัญญาณที่ว่านี้มีมูลค่าถึง 25,000 ดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากนี้คนที่ทำยังต้องมีความรู้เรื่องนี้มากพอด้วย สรุปได้สั้นๆก็คือ การที่จะทำอะไรแบบนี้ได้ เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องรวยด้วย ซึ่งคำถามก็คือ เขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ในเมื่อดูจากพฤติกรรมทั้งหมดแล้ว ชายคนที่สวมหน้ากาก Max Headroom แทบจะไม่ได้อะไรเลยจากการ hack ในครั้งนี้ หนำซ้ำยังเสี่ยงที่จะถูกค่าปรับอย่างมหาศาล และต้องไปนอนเล่นในเรือนจำอีกด้วย ปัจจุบันเรื่องราวทั้งหมดยังคงเป็นปริศนา และไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวการ hack ช่องทีวี กับชายปริศนาที่สวมหน้ากาก Max Headroom ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าเรื่องถัดไป และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของช่องย้อนหลังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ